คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาเพื่อนมาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาที่หมู่หนึ่งเทศบาลตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษ ป๊าด ฝนใหญ่มาแล้วค่ะฝนใหญ่ ไปพาเพื่อนไปชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากันเวลานี้ทาง เขากำลังดำนากันเนาะเพื่อนๆดูสิ พี่ขอดูหน่อยดำนาค่ะเห็นบอก แม่ดำนากันแล้วเนาะ เลิศค่ะ ไป โอ้โหช่วงนี้เราก็จะเห็น รถ ตุกตุกสุกะพร้อมกับตุก โอ้อากาศมันสดชื่นมากเลยคุณเอ้ย ทุ่งไร่ทุ่งนาเขียวขจี ช่วงฤดูฝน มองไปทางไหนก็เขียวขจีไปหมดเลยค่ะคุณเอ้ย ไหนขึ้นมา เอา ดูรถซาเล้ง จูงแขกเข้ามาเบิก ป๊าดข้าวก็จะเขียวขจีไปหมดเลยสวยมาก ผู้บ่าวบ้านผือค่ะ ผัวไข่เนาะสู่ เขียวชอุ่มพุ่มสวัย ต้นกล้าต้นข้าวทุ่งข้าวขาวหอมมะลิ White Rice Jasmine โอ้ยเลย นี่ไง รถใหญ่มานี่เกี่ยวหยาให้งูข้าวก่อน เบอร์ไปก่อนเนาะนิดนึง โอ้โหมืดดำปึ๊ดมาเลยทางนู้น ป๊าด เกี่ยวใบขาวพี่อาเกี่ยวใบขาว หุ่นไปแท้ ยางมันน่ะ เนาะ ไปตายทั้งคน อ่าพาไปอีกเบิงธงหนึ่ง โอ้โห อันนี้นานวลหนองสมอน อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษจ้า ชื่นอกชื่นใจ ขับไป ด้านไหนทงไหนก็จะมีแต่ตัดใบข้าวกันแบบนี้จ้ะ ตัดใบข้าวใบข้างใน เขาตัดใบข้าวก็ไปให้วัว แต่ก่อนนี้ใบข้าวพวกนี้เนาะแถบ ทำนาหวานนะ ก็ยังห่วง ต้นข้าวต้นกล้ากันเนาะ พอมายุคนี้คือใช้ เครื่องตัดหญ้าตัดใบแล้วก็เอาใบไปเลี้ยงวัวต่อเลยนะคะ อ๋อ เรารู้แล้วแหละว่าทำไม มีต้นไม้แปลกๆที่มันขึ้นตามข้างทาง ต้นไม้แปลกๆหญ้าแปลกๆแถบนี้ก็มันมากับ ดินแดงเนาะที่เขาเอามาทำคันกั้นดินริมทาง ก็จะมาพร้อมกับต้นไม้แปลกๆ เหมือนไมยราบยักษ์เนี่ยไมยราบยักษ์ ถึงนี้เราก็จะพาเพื่อนตีโค้งกลับนะคะ เพราะว่า ดูสิโอ้โหบอกหอย หอยกินข้าวเอออ้าวคุณน่ะ มืดตึ๊บมาแล้ว จะทันไหมเนี่ยทุกคน กลับบ้านแบบไม่เปียกอ่ะ ป๊าดมาแล้วมาแล้ว โอ้โห บุ้มบุ้มเลยเนาะ มวนเมฆ คุณลาลอยไปทางนู้นเลยเนี่ย ปรางโกขุขันธ์ วังหิน เข้าเมืองศรีสะเกษประมาณนั้นนะเมฆกลุ่ม โอ้ นี่ก็ยกทะเลขึ้นฟ้าเนาะ อันนี้เป็นหย่อมฝน ด้านหลังเรายังสว่างอยู่เลยแต่ด้านหน้านี่มืดตึ๊บ ตกมาเถอะ นาเนอจะได้มีน้ำเพราะกำลังทำนาค่ะ สวยเวอร์ อ้าวน้องดีมนั้นน่ะหรือว่าใครอ่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของไทบ้านบันเทิงโชว์สำหรับคลิปนี้ไทบ้านบันเทิงโชว์ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม